มังกรพยัคฆ์ล่าสะท้านยุทธภพ2เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนภาคที่แล้วที่เราลงสปอยกันไปนะครับย้อนเวลากลับไปปี 1619 กองทัพราชวงศ์หมิงปะทะกับฝ่ายแมนจูเกิดศึกนองเลือดขึ้นหลายสมรภูมิผู้บัญชาการทัพหมิงนามว่าหลู่เหวินเจ้านำกำลังกว่าหมื่นเข้าต้านทานทัพฝ่ายแมนจูแต่กำลังเสริมนั้นถูกสกัดทัพและสังหารจนหมดสิ้นและเมื่อไม่มีกำลังเสริมทัพของผู้บัญชาการหลู่จึงไม่สามารถที่จะรักษาที่มั่นเอาไว้ได้ก่อนจะถูกฝ่ายข้าศึกลงดาบสังหารเซเลียนนายกองคนหนึ่งในทัพได้เข้าต่อสู้กับนักรบแมนจูและช่วยชีวิตผู้บัญชาการหลู่เอาไว้ทั้งกองทัพเหลือรอดเพียงแค่3คนคือผู้บัญชาการทัพหลู่เหวินเจ้ารองผู้บัญชาการกัวเจิ้นซึ่งทั้งสองเป็นเพื่อนที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันในหลายสมรภูมิและคนสุดท้ายครับก็พระเอกของเรานั่นเองเซเลียนหลู่เหวินเจ้าเห็นทัพของตนนับหมื่นล้มตายเขากล่าวว่าถ้ายังใช้ชีวิตในสนามรบแบบนี้สักวันก็คงจะต้องกลายเป็นศพเหมือนกับที่เห็นอยู่ตรงหน้าและนี่ก็คือสปอยหนังมังกรพยัคฆ์ล่าสะท้านยุทธภพภาค2เป็นหนังปี 2017 ครับเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับเกิดก่อนภาคที่1เอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วเราจะจับดาบแล้วมุ่งหน้าสู่สนามรบพร้อมกันโยเจียนซินหรือซินอ๋องเป็นน้องชายขององค์จักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงซึ่งองค์จักรพรรดินั้นไม่มีรัชทายาททำให้ซินอ๋องเห็นโอกาสในการขึ้นครองบัลลังก์ซินอ๋องจึงดำเนินแผนการชิงบัลลังก์โดยการอยู่เบื้องหลังกองกำลังกบฏนามว่าตงหลิงโดยมีก้างชิ้นใหญ่ขวางคออยู่ก็คือขันทีใหญ่เว่ยจงเสียนเว่ยจงเสียนเป็นคนสนิทขององค์จักรพรรดิจึงไม่เคยได้รับโทษใดๆก็ตามถึงแม้ว่าจะเคยถูกเปิดโปงความผิดกว่า 24 กระทงด้วยความที่ว่ากุมอำนาจทั้งหมดในราชสำนักและเป็นคนสนิทขององค์จักรพรรดิส่งผลให้ใครก็ตามที่คิดจะเป็นศัตรูกับขันทีเว่ยต้องพบจุดจบเวลาผ่านไป 8 ปีครับผู้บัญชาการหลู่เหวินเจ้าที่พ่ายศึกไปตอนต้นคลิปได้เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่จากเป็นแม่ทัพในสนามรบมาเป็นหน่วยองครักษ์โดยตอนนี้มีตำแหน่งเป็นผู้บังคับการหน่วยราชองครักษ์สำนักเขตเหนือซึ่งผู้บังคับการหลู่นั้นขึ้นตรงต่อซินอ๋องโดยไม่มีใครรู้ความลับของพวกเขานะครับซินอ๋องวางแผนขึ้นสู่อำนาจโดยการก่อเหตุระเบิดวังกงชางครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตนับหมื่นและเดือนต่อมาองค์จักรพรรดิก็ลงเรือมังกรลำใหม่ที่ทะเลสาบไทเย่ทางซินอ๋องและผู้บังคับการหลู่มอบหมายภารกิจให้กัวเจิ้นอดีตรองผู้บัญชาการทัพที่เคยออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาโดยตอนนี้กัวเจิ้นดำรงตำแหน่งเป็นราชเลขาของกรมการก่อสร้างซึ่งจะต้องเป็นผู้ลงนามในการตรวจสอบการก่อสร้างเรือและนี่ก็คือประเด็นของเรื่องนี้ครับเพราะบันทึกการสร้างเรือเล่มนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญในอนาคตอันใกล้เพราะหลังจากองค์จักรพรรดิเดินเรือออกไปนะครับเรือก็ได้จมลงตามแผนของซินอ๋องสูญเสียเจ้าหน้าที่นับสิบแต่พลาดตรงที่ว่าองค์จักรพรรดิยังคงมีชีวิตรอดมาได้แต่ก็เป็นปอดบวมซึ่งในยุคสมัยนี้ไม่มียารักษาพระองค์จึงป่วยหนักทางซินอ๋องต้องการที่จะเก็บกวาดหลักฐานที่สาวมาถึงตนจึงได้มอบหมายให้ผู้บังคับการหลู่เนี่ยไปเคลียร์ซะ ซึ่งผู้บังคับการหลู่เนี่ยจึงให้น้องสาวนามว่าติงไปหญิง ซึ่งเป็นยอดนักดาบสาวไปสังหารกัวเจิ้นเพื่อปิดปาก แต่ว่าบันทึกการสร้างเรือมังกรนั้นถูกเก็บไว้อย่างดีในหอจดหมายเหตุราชองครักษ์สำนักงานเขตเหนือ ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญมากจะให้หลุดไปอยู่ในมือของเว่ยจงเสียนไม่ได้เด็ดขาด โดยพวกเขานะครับจัดฉากให้กัวเจิ้นเหมือนถูกฆ่าชิงทรัพย์ และคดีนี้คนที่ต้องมารับผิดชอบก็คือเซินเลี่ยน ซึ่งณปัจจุบันนะครับรับตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยหน่วยราชองครักษ์สำนักงานเขตเหนือ ซึ่งก็คืออยู่ภายใต้สังกัดของผู้บังคับการหลู่นั่นเอง แต่ผู้บังคับกองเซินเนี่ยไม่ได้รู้ความลับที่ผู้บังคับการหลู่เป็นฝ่ายกบฏตงหลินนะครับ ซึ่งในคลิปบางทีเนี่ยผมก็จะลืมตัวนะ เรียกเซินเลี่ยนบ้างเซินบ้าง ผู้บังคับกองเซินบ้าง เอาเป็นว่าถ้าได้ยินคำว่าเซินเนี่ยก็คือคนเดียวกันนะครับ ก็คือพระเอกของเรา ผู้บังคับกองเซินนำคนเข้ามาทำคดี โดยมีรองผู้บังคับกองหลิง ผู้เป็นหลานชายของขันทีเว่ยจงเสียนร่วมทำคดีนี้ด้วย แต่ประเด็นคือ2คนนี้ไม่ลงรอยกันครับ เนื่องจากว่าอีตารองผู้บังคับกองหลิงคนนี้เนี่ยชอบแย่งผลงานเป็นอย่างยิ่ง ความดีความชอบเนี่ยแย่งคนอื่นไปบ่อยครั้งเลยครับ และหลังจากที่ได้ตามเก็บหลักฐานไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนของผู้บังคับกองเซินชื่อว่าหลินเฉิง ได้ดื่มสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วเกิดขาดสติขึ้น จึงพูดโจมตีขันทีใหญ่เว่ยจงเสียนว่าเป็นคนสนิทขององค์จักรพรรดิขณะถูกเปิดโปงความผิดกว่า 24 กระทง แต่ก็ยังไม่ได้รับโทษแต่อย่างใด ต่อมาก็ประกาศจะกวาดล้างกบฏตงหลิน ตอนนี้องค์จักรพรรดิป่วย จึงส่งผลต่อเว่ยจงเสียน ถ้ารักษาอาการไม่ได้อาจมีโทษถึงตาย และถ้าจักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์เว่ยจงเสียนก็จะถูกกำจัดอย่างแน่นอน ตอนนั้นนะครับผู้บังคับกองเซินเข้ามาพอดี ก็ทำการเค้นถามไปว่าเอาเรื่องที่พูดเนี่ยมาจากไหน แถมยังมีความผิดที่ดื่มสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่อีก ส่วนทางรองผู้บังคับกองหลิงนั้นก็ได้จดบันทึกทุกคำพูดที่หยินเฉิงพูดออกมาแล้ว และนี่เป็นหลักฐานที่จะเอาผิดครับ ก่อนที่จะสั่งให้จับตัวหยินเฉิงไปขังคุกเอาไว้ก่อน หยินเฉิงนั้นพยายามที่จะหนีครับ โดยที่มีผู้บังคับกองเซินตามมาจนทัน ทั้งสองเนี่ยอยู่บนเรือกันเพียง2คนครับหยินเฉิงนั้นไม่มีทางเลือกครับ เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปในคุกได้ เพราะในคุกนะครับมีนักโทษมากมายที่ตนเคยจับ ซึ่งก็การที่จะไปที่นั่นเนี่ยเท่ากับว่าพาตัวเองไปลงนรกชัดๆ จึงตัดสินใจที่จะปลิดชีพของตนต่อหน้าผู้บังคับกองเซิน และอีกคนหนึ่งที่ถูกซินอ๋องสั่งเก็บก็คือเป่ยใจ ซึ่งนางเป็นจิตรกรครับ แล้วก็ยังเป็นคนรักของซินอ๋องเองอีกด้วย ซึ่งนางได้ร่วมมือกับซินอ๋องโดยการเขียนภาพโจมตีราชวงศ์ทำให้ขันทีใหญ่เว่ยจงเสียนกำลังตามหาตัวนางเพื่อเค้นถามความจริงว่าใครอยู่เบื้องหลัง แน่นอนครับว่าซินอ๋องไม่ปล่อยให้นางตกไปอยู่ในมือของเว่ยจงเสียนแน่ๆ ผู้บังคับการหลู่จึงส่งผู้บังคับกองเซินกับรองผู้บังคับกองหลิงไปจับตัวนาง โดยก็ใช้เรื่องที่นางเนี่ยมีความผิดในการเขียนภาพโจมตีราชวงศ์นี่แหละครับมาเป็นข้ออ้างในการจับกุมตัว ส่วนคดีของกัวเจิ้นนะครับก็สรุปว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ และก็โยนคดีนี้ไปให้สำนักงานเขตใต้ทำต่อ เซินกับหลิงนะครับบุกเข้ามาจับตัวเป่ยจ๋ายแต่ตามข้อมูลเนี่ยเป่ยจ๋ายนั้นเป็นผู้ชายครับส่วนนางเนี่ยเป็นหญิง และนางก็ไม่ยอมรับครับว่านางคือเป่ยจ๋ายตัวจริง รองผู้บังคับกองหลิงนะครับเห็นว่าเป็นกบฏเนี่ยยังไงก็มีโทษถึงตายอยู่แล้วงั้นขอพานางไปลงนรกก่อนที่จะนำตัวไปประหารขณะกำลังจะพยายามข่มขืนนางนะครับผู้บังคับกองเซินก็ได้ห้ามเอาไว้รองผู้บังคับกองหลิงจึงทำการเขียนลงในบันทึกว่าผู้บังคับกองเซินเลี่ยนเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนกบฏตงหลินและเมื่อขอบันทึกกันดีๆแต่อีกฝ่ายนั้นไม่ส่งให้จึงจำเป็นจะต้องสู้กันทั้งสองสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายครับก่อนที่เซินเลี่ยนนั้นจะไม่มีทางเลือกและตัดสินใจใช้กรรไกรเนี่ยเชือดคอรองหลิงจนเสียชีวิตคาอ่างน้ำตอนนั้นเป่ยจ่ายหนีไปได้ครับส่วนเซเลียนก็ตามนางไม่ทันและเซเลียนก็ได้อ้างกับทางผู้บังคับการหลู่ว่ามีผู้ร้ายเนี่ยบุกมา2คนเข้ามาทำการจู่โจมและสังหารหลิงด้วยกรรไกรผู้บังคับการหลู่นะครับไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักเพราะคนที่ตายเนี่ยก็เป็นหลานชายของศัตรูตัวฉกาจอยู่แล้วแต่คนที่เข้ามารับทำคดีนี้คือผู้บังคับกองเป่ยหลุนตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยหน่วยราชองครักษ์สังกัดเขตใต้ซึ่งเป็นเพื่อนของหยินเฉิงที่ฆ่าตัวตายบนเรือต่อหน้าเซินเลี่ยนผู้บังคับกองเป่ยมาพร้อมกับความสงสัยในตัวเซินเลี่ยนอยู่แล้วครับเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเพื่อนของคนที่ตายไปจึงมีอคติกับเซินเลี่ยนตั้งแต่ก่อนจะมาพบแล้วแถมผู้บังคับกองเป่ยนะครับยังเป็นคนรับช่วงต่อคดีกัวเจิ้นผู้ตรวจสอบการก่อสร้างเรือที่ถูกสังหารไปตอนแรกอีกด้วยทีนี้ทางฝ่ายกบฏนะครับต้องการใช้เซินเลี่ยนนี่แหละเข้าไปทำลายหลักฐานสำคัญก็คือเผาหอจดหมายเหตุเพื่อที่จะลบหลักฐานบันทึกการสร้างเรือโดยเอาเป่ยจ่ายที่เซินเลี่ยนต้องการตามตัวนางอยู่แล้วเนี่ยมาเป็นข้อต่อรองครับโดยแม่นางติงไปหญิงเป็นคนนัดเซินเลี่ยนออกมาพบซึ่งแรกๆเนี่ยเซินเลี่ยนเขาปฏิเสธครับเพราะว่าหอจดหมายเหตุมีความสำคัญเป็นอย่างมากอยู่ๆจะให้ไปเผาเนี่ยถ้าถูกจับได้ขึ้นมาถูกประหารพันครั้งยังน้อยไปด้วยซ้ำเมื่อเห็นท่าทีว่าเซินเลี่ยนจะปฏิเสธนะครับฝ่ายกบฏจึงทำการโจมตีแต่เมื่อเข้าปะทะกับแม่นางติงไปหญิงเพียงแค่ดาบเดียวเท่านั้นนางก็ฟันดาบของเซินเลี่ยนจนหักเรื่องตัวดาบของนางพิเศษกว่าดาบทั่วไปยังไงอันนี้ไม่รู้แต่เรื่องตัวนางนั้นงามกว่าใครอันนี้ใช่เลยเลยครับสุดท้ายผู้บังคับกองเซินไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นต้องตกลงรับข้อเสนอแต่ว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยต้องส่งตัวเป่ยจ่ายมาเช่นกันพอดาบธรรมดาไม่สามารถที่จะต่อกรได้นะครับเซินเลี่ยนจึงกลับมาที่บ้านเพื่อเอาดาบผู้พิทักษ์จักรพรรดิของพ่อมาใช้ทีนี้ก็หมดปัญหาเรื่องคุณภาพตัวดาบแล้วแต่พอลอบเข้ามาในหอจดหมายเหตุสำเร็จใช่ไหมครับเซินเลี่ยนก็พยายามค้นหาบันทึกครับซึ่งหาเจอด้วยแล้วก็ได้เปิดดูก็พบว่ากัวเจิ้นราชเลขากรมการก่อสร้างเป็นผู้ลงนามในการตรวจสอบการก่อสร้างเรือซึ่งถูกสังหารไปก่อนหน้านี้เซเลียนจึงคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญสุดท้ายแล้วจึงนำบันทึกกลับไปโดยที่ไม่ได้เผาหอจดหมายเหตุแต่อย่างใดครับแต่ขณะกำลังกลับนะครับก็เจอผู้บังคับกองร้อยที่รับหน้าที่ดูแลหอจดหมายเหตุซึ่งได้ดักรอเซเลียนอยู่ก่อนแล้วทั้งสองนะครับมีการปะทะกันและตอนสู้กันสะเก็ดไฟดันไปโดนน้ำมันที่เซินเทไว้เพื่อเผาหอทีนี้ไฟก็เลยลามทันทีแหละฮะความเกือบแตกเลยครับแต่ก็สังหารผู้ดูแลหอมาได้อย่างหวุดหวิดซึ่งเซเลียนนะครับกลับมาหาติงไปหญิงพร้อมกับความสงสัยทั้งเรื่องที่ให้ไปเผาบันทึกทั้งเรื่องกัวเจิ้นราชเลขาที่ถูกสังหารและมีชื่อเป็นผู้ตรวจสอบการก่อสร้างเรือและไหนจะเรื่องของเป่ยใจอีกจึงได้นำบันทึกมาต่อรองแลกกับตัวเป่ยใจ ซึ่งเป่ยใจที่แอบฟังอยู่นะครับก็ใช้โอกาสนี้บุกไปค้นบ้านของเซินขณะที่ติงไปหญิงปฏิเสธว่าเป่ยใจไม่ได้อยู่กับนางเซินเลี่ยนจึงขู่ว่าจะนำบันทึกเนี่ยไปมอบให้กับทางราชสำนักจากนั้นก็ทำการเดินทางกลับบ้านแต่พอกลับมาถึงบ้านนะครับเป่ยใจกับผู้บังคับกองเป่ยก็อยู่ด้วยกันซะงั้นคือจังหวะเนี้ยซิทคอมมากเพราะว่าเป่ยใจนั้นมาค้นบันทึกในบ้านเซินเลี่ยนใช่ไหมครับขณะที่ผู้บังคับกองเป่ยก็มาหาเซินเลี่ยนเพื่อที่จะคุยเรื่องคดีซึ่งมาจ้าเอกับนางพอดีครับนางจึงเนียนๆทำเหมือนกับว่าเป็นคนในบ้านไปมีการต้อนรับกันอย่างเนียนๆน้ำชงน้ำชาอะไรก็ว่ากันไปอีตาผู้บังคับกองเป่ยเนี่ยนะฮะก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเป่ยจ๋ายเป็นภรรยาของเซินเลี่ยนแต่ผู้บังคับกองเป่ยเนี่ยไม่รู้นะครับว่านางคือเป่ยจ๋ายที่กำลังถูกตามล่าตัวอยู่เพราะเป่ยจ๋ายเนี่ยเป็นนามปากกาที่ใช้ตอนเป็นจิตรกรครับซึ่งชื่อจริงๆของนางเนี่ยไม่เคยมีใครรู้ครับเซินเลี่ยนเองก็ไม่รู้เช่นกันพอเซินกลับมานะครับถึงบ้านก็เจอทั้งสองคนเลยแล้วก็เล่นเนียนๆตามเกมไปครับโดยที่ไม่ยอมให้นางกลับด้วยนะฮะผู้บังคับกองเป่ยหลังจากได้สืบคดีเนี่ยก็เล่าให้เซินเลี่ยนฟังว่าการตายของกัวเจิ้นนั้นมีเงื่อนงำซึ่งคนที่มีข้อมูลสำคัญและต้องตามตัวให้ได้ก็คือจิตรกรนามว่าเป่ยใจซึ่งนางเนี่ยก็นั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละครับแต่พี่แกไม่รู้ไงและที่สำคัญที่สุดคือผู้บังคับกองเป่ยสงสัยเซินเลี่ยนว่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้เซินก็ถามไปนะครับว่าทำไมถึงสงสัยตนล่ะผู้บังคับกองเป่ยนะครับจึงบอกความจริงไปว่าเป็นเพื่อนกับหยินเฉิงที่ฆ่าตัวตายต่อหน้าเซินบนเรือแต่ผู้บังคับกองเป่ยเนี่ยสงสัยว่าเซินเองนั่นแหละที่เป็นคนสังหารหยินเฉิงเพื่อที่จะปิดปากเรื่องอะไรสักอย่างจากนั้นนะครับเซินเนี่ยก็กลับมาคุยกับเป่ยใจนางต้องการบันทึกครับแต่เซินไม่ยอมส่งให้ก่อนจะจับนางมาสอบสวนกลางแม่น้ำซึ่งถ้าไม่ยอมตอบก็จะจมลงไปพร้อมกับสมอเรือเลยละกันคำถามคือทำไมเป่ยใจต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายเขียนภาพโจมตีทางการด้วย 2. นัดหมายกัวเจิ้นผู้ตรวจสอบการสร้างเรือใช่หรือไม่และ 3. แม่นางติงไปหญิงฝ่ายกบฏเป็นคนลงมือสังหารกัวเจิ้นใช่หรือไม่สุดท้ายแล้วนางก็ตอบทั้งน้ำตาครับว่าใช่เป็นนางทั้งหมดที่ทำแบบนั้นแต่เซินรู้ครับว่านางโกหกต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่ๆและนางไม่ยอมสารภาพเพื่อที่จะปกป้องคนคนนั้นและต้องการที่จะรับผิดเพียงคนเดียวและเมื่อนางไม่ยอมตอบนะครับจึงทำการจมลงไปพร้อมกับสมอเรือจนแล้วจนรอดเนี่ยนะครับนางก็ไม่ยอมตอบครับว่าใครอยู่เบื้องหลังได้แต่ร้องไห้จนกระทั่งถูกสมอเรือฉุดลงไปในแม่น้ำเซเลียนยืนใจแข็งได้อยู่ประมาณ 2-3 วิก่อนจะรีบโดดลงไปเพื่อเอาตัวนางขึ้นมาสุดท้ายนะครับพอพ้นความตายมาได้เนี่ยนางก็ยอมเล่าให้เซินฟังบางส่วนครับว่าพ่อของนางนั้นเป็นจิตรกรเขาสอนนางวาดภาพมาตั้งแต่ยังเด็กแต่วันหนึ่งองครักษ์ก็บุกเข้ามาที่บ้านใส่ร้ายพ่อของนางว่าเขียนภาพโจมตีขันทีใหญ่เว่ยจงเสียนทำให้เสียชื่อเสียงทั้งครอบครัวเนี่ยจึงได้รับโทษบางคนถูกสังหารบางคนถูกเนรเทศนางเนี่ยก็ถูกส่งตัวไปที่หอนางโลมทางใต้นางจึงพยายามที่จะกระโดดน้ำตายและคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นคนช่วยนางเอาไว้จากนั้นก็ให้สัญญาว่าจะกำจัดขันทีใหญ่เว่ยจงเสียนและกวาดล้างอิทธิพลทั้งหมดของเหล่าขันที นางจึงตัดสินใจที่จะร่วมมือด้วย ซึ่งนางบอกแค่นี้ครับแต่ไม่ได้บอกว่าที่นางพูดถึงเนี่ยคือซินอ๋องที่เหลือเซินเลี่ยนจะต้องพยายามตามสืบเอาเองนั่นแหละครับขณะที่ผู้บังคับกองเป่ยนะครับตามสืบทุกคดีที่เกี่ยวข้องจนปฏิติประต่อเรื่องทั้งหมดตามความเข้าใจของตนก็ขอเข้าคุยเป็นการส่วนตัวกับผู้บังคับการหลู่หลังจากเล่าความทั้งหมดให้ฟังนะครับโดยมีความเข้าใจว่าเซินเลี่ยนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดทำให้ผู้บังคับการหลู่ตัดสินใจจะฆ่าปิดปากผู้บังคับกองเป่ยเหตุผลก็คือรู้มากเกินไปครับซึ่งผิดแค่นิดเดียวครับคนที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงก็คือผู้บังคับการหลู่นั่นแหละไม่ใช่เซินแม่นางติงไปหญิงนำคนเข้ามาครับผู้บังคับกองเป่ยพยายามที่จะปกป้องผู้บังคับการหลู่เอาไว้แต่ดันถูกแทงข้างหลังจนได้รับบาดเจ็บแต่ถึงจะเจ็บหนักยังไงนะครับก็สามารถเอาตัวรอดมาได้แถมยังสังหาร1ใน3คนสนิทของผู้บังคับการหลู่ได้อีกด้วยก่อนที่จะนำร่างที่บาดเจ็บหนักลอยมากับแม่น้ำเซินกับเป่ยจ่ายนั้นได้ช่วยเหลือเอาไว้ก่อนจะรักษาบาดแผลให้ซึ่งผู้บังคับกองเป่ยเนี่ยเข้าใจเซินเลี่ยนผิดไปซึ่งเซินเองเนี่ยก็บอกว่าจริงๆหยินเฉิงก็เป็นเพื่อนของข้าเช่นกันขณะที่ผู้บังคับการหลู่นะครับนำคนมาจับตัวผู้บังคับกองเป่ยกับเป่ยจ่ายที่เซินเลี่ยนเนี่ยกำลังให้ที่ซ่อนตัวอยู่โดยบอกว่าเซินไม่จำเป็นจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพียงแค่ส่งตัว2คนนั้นมาแต่เซินเนี่ยกำลังสงสัยหนักมากเรื่องทั้งหมดว่ามันเป็นยังไงกันแน่จึงปฏิเสธการส่งตัวไปผู้บังคับการหลู่จึงได้ทำการสั่งโจมตีครับทั้ง3พากันหนีรอดออกมาได้จากทางลับและทำการซ่อนตัวครับเป่ยจ่ายนั้นพยายามที่จะแย่งบันทึกแต่เซินไม่ยอมนางจึงได้หนีไปเซินเนี่ยนะครับตามมาสุดท้ายก็ใจอ่อนส่งบันทึกให้กับนางขณะที่ผู้บังคับการหลู่นะครับใส่ร้ายผู้บังคับกองเซินกับผู้บังคับกองเป่ยว่าอยู่เบื้องหลังคดีทั้งหมดและต้องการให้ออกหมายจับทำให้ทั้งสองเนี่ยมีประกาศจับอยู่เต็มเมืองครับเป่ยจ่ายเห็นว่าตอนนี้ผู้บังคับกองร้อยทั้งสองเนี่ยกำลังถูกหมายจับเพราะนางและคนที่จะช่วยได้เนี่ยก็คือซินอ๋องผู้ที่อยู่เบื้องหลังกองกำลังกบฏนางจึงกลับมาช่วยครับโดยนางเนี่ยบอกว่าถ้านำบันทึกนี้ไปมอบให้กับคนรักของนางทุกคนเนี่ยก็จะรอดแต่เซนเลียนบอกกับนางว่าจริงๆแล้วคนรักของนางนั่นแหละที่เป็นคนออกคำสั่งให้ผู้บังคับการหลู่มาสังหารนางแต่นางเองก็ยังยืนยันครับว่าคนรักของนางเนี่ยไม่ทำแบบนั้นแน่ๆเซเลียนจึงทำการปฏิติประต่อเรื่องทั้งหมดครับตั้งแต่เรือล่มกบฏตงหลินขันทีเว่ยจงเสียนคดีต่างๆนะครับสุดท้ายเมื่อองค์จักรพรรดิสวรรคตใครกันที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากเรื่องนี้สุดท้ายก็นึกออกครับซินอ๋องนั่นเองเซินไม่เคยคิดถึงจุดนี้มาก่อนครับเขาจึงตัดสินใจที่จะนำบันทึกนี้ไปมอบให้กับซินอ๋องแทนนางทางซินอ๋องนะครับก็ตกลงให้เซินเลี่ยนเข้าพบก่อนที่เซินจะเล่าเรื่องที่ตนรู้ทั้งหมดให้ฟังโดยตอนนี้รู้ความจริงแล้วว่าซินอ๋องเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดซินอ๋องนำบันทึกการสร้างเรือมังกรที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมาเผาทำลายเพื่อไม่ให้เว่ยจงเสียนได้บันทึกนี้ไปก่อนที่ซินอ๋องจะถามเซินเลี่ยนไปว่าต้องการอะไรเซินเลี่ยนตอบว่าต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ซินอ๋องนั้นมอบตราประจำตัวให้กับเซินเลี่ยน ตรานี้จะทำให้สามารถไปได้ทุกที่ และไม่มีใครกล้าขวาง จะเป็นอิสระจากทุกสิ่ง แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องสังหารเป่ยจ๋ายที่เป็นพยานคนสำคัญ เพราะจะให้ขันทีใหญ่เว่ยจงเสียนได้ตัวนางไปไม่ได้เด็ดขาด เซินบอกกับซินอ๋องไปว่าเป่ยจ๋ายไม่เคยทรยศพระองค์ และไม่เคยบอกว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด แต่ซินอ๋องนั้นไม่อยากเสี่ยง เขาต้องการให้เซินเลี่ยนหักหลังนาง และจำเป็นจะต้องสังหารนางซะ เซินเลี่ยนปฏิเสธครับ เขาต้องการพานางไปจากเมืองหลวง และถ้าท่านอ๋องสั่งให้คนตามมาแล้วก็เซินยืนยันว่าจะสังหารทุกคนให้หมด แต่เซินเลี่ยนจะไม่ฆ่าพระองค์ครับ เพราะถ้าทำแบบนั้นนางก็จะเสียใจ ก่อนจะเร่งจากไปในทันที ผู้บังคับการหลู่เข้ามาพบกับท่านอ๋อง และเสนอให้สังหารเป่ยจ๋ายซะ เพราะนางรู้ความลับมากเกินไป ท่านอ๋องตกลงให้ทำครับ แต่ต้องเป็นนอกเมืองนะ จากนั้นซินอ๋องก็เข้ามาพบกับเว่ยจงเสียนศัตรูตัวฉกาจของพระองค์เอง ก่อนจะทำการแต่งเรื่องใส่ร้ายเป่ยจ๋าย โดยซินอ๋องกล่าวว่าพระองค์เพิ่งรู้ความจริงว่าคนรักของพระองค์เนี่ยอยู่เบื้องหลังกบฏตงหลิน ซึ่งพระองค์ก็ถูกนางหลอกใช้มาตลอด และนางเองก็เป็นคนที่วางแผนสังหารองค์จักรพรรดิอีกด้วย และอีกคนหนึ่งก็คือผู้บังคับการหลู่เหวินเจ้าที่พยายามจะใส่ร้ายพระองค์ นี่เป็นแผนของซินอ๋องครับ ที่ต้องการให้เว่ยจงเสียนส่งกองกำลังไปกำจัดผู้บังคับการหลู่กับเป่ยจ๋ายพร้อมๆกัน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการปิดปากทุกคนที่รู้เรื่องของพระองค์ให้หมด เว่ยจงเสียนตัดสินใจจะสะสางปัญหาทั้งหมดให้ โดยจะทำการส่งกองทัพไปและยินดีจะสนับสนุนซินอ๋องให้ขึ้นครองบัลลังก์ต่อ เพราะดูแล้วตอนนี้องค์จักรพรรดิไม่น่าจะรอด ซึ่งเว่ยจงเสียนต้องการจะกุมอำนาจในราชสำนักต่อเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ซินอ๋องจึงแกล้งคุกเข่าเพื่อให้เว่ยจงเสียนเนี่ยสนับสนุนตน ขณะที่ทั้ง3นะครับกำลังหนีจากการตามล่าโดยเซินไม่ได้บอกความจริงกับเป่ยจ๋ายนะว่านางเนี่ยกำลังถูกซินอ๋องคนรักเนี่ยตามมาฆ่า บอกเพียงแค่ว่าพระองค์ให้ตนพานางหนีไปที่ปลอดภัยก่อน ซึ่งเป่ยจ๋ายแกล้งหลับครับ จึงได้รู้ความจริงทั้งหมดครับว่าคนรักของนางนั่นแหละ เป็นคนที่ต้องการให้นางตายมากที่สุด ในคืนหนึ่งนะครับขณะกำลังหลบหนี คนของฝ่ายกบฏก็ตามมาทัน มีการปะทะกันในหมู่บ้านครับก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนีโดยใช้ความมืดอำพราง และเมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้งสะพานที่ต้องข้ามเนี่ยค่อนข้างหวาดเสียวครับ ซึ่งม้าไม่กล้าข้ามแน่ๆล่ะ แต่ถ้าไม่มีม้าพวกเขาเองก็หนีไม่รอดครับเซเลียนจึงตกลงกับผู้บังคับกองเป่ยว่าจะช่วยกันต้านข้าศึกเอาไว้ โดยให้เป่ยจ๋ายข้ามสะพานไป นางยอมบอกชื่อจริงกับเซเลียนครับว่าชื่อเมี่ยวฉวน ซึ่งเขาเองก็ตอบว่าจะจำเอาไว้ก่อนที่นางเนี่ยนะฮะจะหันหน้าจากไป เมื่อคนของฝ่ายกบฏตามมา2ผู้บังคับกองร้อยก็ช่วยกันจัดการได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เมื่อผู้บังคับการหลู่กับติงไปหญิงสองพี่น้องนำคนตามมาถึงเนี่ยเซินก็ได้ให้ผู้บังคับกองเป่ยคอยคุ้มกันสะพานไม่ให้ใครข้ามไปได้ ส่วนตนนั้นจะรับหน้าให้ ขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังประจันหน้ากันโดยที่ไม่รู้เลยครับว่ากำลังมีกองทัพของเว่ยจงเสียนตามมาเพื่อสังหารพวกเขาทุกคนการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดผู้บังคับกองเป่ยส่งสัญญาณให้เซินเลี่ยนจัดการกับสองพี่น้องส่วนตนจะรั้งข้าศึกที่เหลือเอาไว้ให้ยอดนักดาบทั้ง3สู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายยังไม่รู้ผลแพ้ชนะผู้บังคับกองเป่ยก็เคลียร์ลูกน้องของฝ่ายกบฏได้หมดแล้วก็เข้ามาช่วยแต่ผู้บังคับการหลู่ได้เตะจนกระเด็นเกือบจะตกสะพานไปครับเซินได้สู้ตัวต่อตัวกับแม่นางติงไปหญิงโดยมีผู้บังคับการหลู่พยายามจะใช้ดาบเข้ามาฟันแต่ผู้บังคับกองเป่ยก็ได้ใช้หอกแทงช่วยเอาไว้ซึ่งถือเป็นการแก้แค้นที่ตนถูกแทงข้างหลังก่อนนะครับซึ่งกองทัพของเว่ยจงเสียนเนี่ยตามมาทันพอดีและเข้าทำการจู่โจมครับทั้งหมดจึงต้องหลบกระสุนกันผู้บังคับการหลู่เหวินเจ้ากล่าวกับเซินเลี่ยนว่าเหมือนว่าชีวิตของเราทั้งคู่จะถูกกำหนดให้ตายในสนามรบนะก่อนจะทำการออกไปต้านกองทัพเว่ยจงเสียนด้วยร่างกายที่แทบจะยืนไม่ไหวสุดท้ายก็จบชีวิตลงติ้งไปหญิงเมื่อเห็นพี่ชายถูกสังหารเนี่ยก็คว้าดาบเข้าฟาดฟันแบบไม่คิดชีวิตซึ่งเป่ยจ่ายเป็นห่วงจึงหันกลับมาหาเซินเลี่ยนห้ามยังไงนางก็ไม่ฟังแล้วจึงทำการฟันสะพานให้ขาดทีนี้เนี่ยนางก็ไม่สามารถข้ามกลับมาได้ส่วนกองทัพก็ไม่สามารถตามนางข้ามไปได้เช่นกันก่อนที่ทั้ง3จะเข้าต่อสู้กับกองทัพของเว่ยจงเสียนเซินเลี่ยนสู้จนแทบทรุดลงกับพื้นผู้บังคับกองเป่ยก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะสู้ต่อไหวแล้วแม่นางติงไปหญิงฟันจนดาบที่ว่าเทพๆเนี่ยบินเกือบทั้งเล่มสุดท้ายทั้งหมดถูกจับกุมครับขณะที่องค์จักรพรรดิรู้ตัวว่าไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้จึงได้มอบบัลลังก์ให้กับซินอ๋องผู้เป็นน้องชายซินอ๋องจึงได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิฉงเจินก็คือจักรพรรดิคนเดียวกับภาคแรกนั่นแหละครับซึ่งครองราชย์ได้3เดือนพระองค์ก็สั่งปลดเว่ยจงเสียนและได้ย้ายไปเฝ้าหลุมศพที่เฟิ่งหยางซึ่งก็คือเหตุการณ์ของตอนแรกๆภาคที่แล้วนั่นแหละครับส่วนทางเซินเลี่ยนนะครับหลังจากออกจากคุกได้ใช่ไหมก็ถูกปลดจากตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยไปเป็นผู้บังคับหมู่ก็ตามตำแหน่งของภาคที่แล้วอีกนั่นแหละครับส่วนเปยจ่ายก็ยังคงเขียนภาพของเธอต่อไปโดยเป็นอันจบเรื่องมังกรพยัคฆ์ล่าสะท้านยุทธภพ2คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับคิดว่าน่าจะยาวพอสมควรแล้วสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้า See you นะครับ